ตื่นเต้นมากตอนเจอก็แบบสวัสดีครับอะไรเงี้ยมันก็ยังต้องใช้ศาสตร์
เออ
acting เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ Zomvivor ทำและทีมทีมงานทำก็คือการที่ให้พวกเราเนี่ยไปเวิร์กช็อปจริง ๆที่บ้านเนี่ยแล้วแต่เราเลย คือคุณพ่อคุณแม่แบบเห็นเราแบบชอบทำงานเข้าวงการอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้อิสระเราเต็มที่
อา
สวัสดีครับ ผมน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับ
อา จากบ้าน DOMUNDI แล้วมันเวิร์กเนาะลูกเนาะ
ใช่ครับ
อะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มหาลัยคลั่ง เอ่อ เป็นเรื่องแรกของเราไหมกับในบ้านไหม หรือว่าอีก
อ๋อเป็นเป็นโปรเจกต์ที่สองที่ร่วมกันในบ้านแต่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้ำปิงครับเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์แต่ว่าอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกเลยครับ
เบอร์ที่สองเออ อา เออ กับซีรีส์เรื่องแรกของเรา มัน มัน มันตื่นเต้นไหม เพราะดูแบบการทำงานหลายคน หลายคนเยอะมาก
ก็บอกเลยว่าตื่นเต้นมากเลยนะครับกับ
อืม
Zomvivor เนาะเป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิต แล้วก็ได้ร่วมงานกับคนอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่แบบพี่ๆในบ้าน แต่มีนักแสดงแบบมากความสามารถเยอะแยะเลยพี่เวียพี่ป๊อกอะไรเงี้ยคือเป็นคนที่เราเห็นในหน้าจอมาตลอดแล้วเราเจอวันนี้คือแบบว่าตื่นเต้นมากตอนเจอก็แบบสวัสดีครับอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะท้าทายความสามารถมากๆครับ
อืม เออ อืม อืม เออ เออ กับบทของเราเอง ไหน spoil หน่อยว่ามันเป็นยังไงในเรื่อง เอาเท่าที่ได้
โอเคเท่าที่ได้เนาะ
<chuckles>
ก็น้ำปิงนะครับ รับบทเป็นน้องฉี
อืม
ก็คือตัวละครฉีนั่นเอง ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีอะไร แต่ว่าแอบ
อืม
spoil แล้วว่าเรียกว่าน้องฉีแต่ว่า
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่บอกด้วยว่าอยู่คณะอะไร แต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าอะไรดี
เออ
เป็นนักสังเกตการณ์แล้วกัน
อา
เก็บข้อมูลเราก็ปล่อยให้เขาพูดไปเลยพูดไปเยอะๆ
อืม
แต่เดี๋ยวเราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่แบบคอยแบบยังไงนะ
อา
อะไรยังไง บอกเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ก็เป็น game changer นิดๆแบบว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ย
อา
บางจุดของเรื่องอาจจะแบบขาดอะไรไปอะไรเงี้ยและที่สำคัญเลยตัวละครนี้เนี่ย
อืม เออ
น่าจะเป็นตัวละครที่คนไทยชอบ
อา
เพราะว่าแบบมีความสามารถพิเศษบางอย่างที่ยังบอกไม่ได้ให้เราติดตามดีกว่า
เรามีความสามารถพิเศษด้วย
ใช่ความสามารถพิเศษ
เห็น เห็นภาพในอนาคต
ไม่รู้แต่บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่
<chuckles> เออ
คนไทยคนแรกใน Zomvivor ที่มีสิ่งนี้แล้วก็เป็นคนเดียวด้วยอ่า
เออ เราเป็นไอ ไอเทมลับของเพื่อน ๆ ที่จะหนีตายกัน
ไอเทมลับอาวุธลับเลยบอกเลยว่า
เออ
แบบใหม่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่น
ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใช้เลือดเราแล้วก็ทุกคนก็จะหายเป็นซอมบี้อย่างงี้เปล่า
อ่าไม่แน่ไม่แน่เอาไปทำแบบเซรุ่มเซรั่มอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอดูครับ
<chuckles> ไม่แน่ เออ เออ กับการเตรียมตัวล่ะเป็นยังไงบ้างลูก เรื่องนี้
การเตรียมตัวเนาะจริงๆก็
อืม
พอมันเปลี่ยนมาเป็นเล่นซีรีส์อะไรเงี้ย มันก็ยังต้องใช้ศาสตร์ acting เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่ Zomvivor ทำและทีมทีมงานทำก็คือการที่ให้พวกเราเนี่ยไปเวิร์กช็อป ซึ่งมันไม่ได้มีแค่การเวิร์กช็อป acting แต่ว่ามันมีเวิร์กช็อปไปถึงเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่นักแสดงใช้เนาะ ทั้งเสียงทั้งร่างกาย movement อะไรอย่างเงี้ยที่มันแตกต่างกับ เรื่องแรกที่จะเป็น period แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าแนวซอมบี้เอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยก็ต้องมาดูกันว่าแบบ
อืม
character ของคนที่มันหนีตายมันทำยังไง ซึ่งก็ได้เวิร์กช็อปแบบเข้มข้นมากยังไงก็ รู้สึกว่าน่าจะช่วยให้แบบ ผลงานที่ออกมาค่อนข้างแบบน่าจะน่าจะถูกใจคนดูนะครับคิดว่า
เออเออ จริง ๆ มีแอบกดดัน หรือจัง เครียดจังหวะไหนยังไงไหม?
จริงๆก็แอบกดดันนิดหน่อย เพราะว่าเราเองก็เป็นนักแสดง
เออ
ที่ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากเท่ากับพี่ๆอะไรเงี้ยครับมีเรื่องต้องแบบเรียนรู้อีกเยอะเลยแล้วก็
อืม อืม เออ
ยังรู้สึกสนุกกับการเวิร์กช็อปยังแบบอยาก explore แต่ว่า
เออ
ก็เอาความกดดันนั่นแหละมาแบบพยายามทำให้ตัวเองแบบ
เออ
push ขึ้นมา เพราะว่าแบบ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งให้ซีรีส์นี้มันไปได้ไกลเนาะแบบไม่อยากจะเป็นแบบ ตัวฉุดรั้งอะไรไว้ ก็คิดว่าน่าจะแบบปล่อยตัวเอง go with the flow แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
เออ อ่า นอกจากซีรีส์เรื่องนี้แล้วจะมีพรอเจกต์อะไรอีก เห็นพี่ออฟก็บอกมา
อ๋อ
อ่า ยังไงสปอยล์ได้ไหม?
อันนี้ก็พูดได้แล้วสินะครับ เพราะว่าก็ใกล้แล้วจริงๆนะครับ
เออ เออ
ก็น้ำปิงเนาะมาจากบ้าน DOMUNDI ซึ่งเป็นแบบ gen สาม ซึ่งก็เป็น gen สามที่เป็น gen ใหม่เลยมีเพื่อนๆในรุ่นหลายๆ
อืม
คนที่เพิ่งเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะมีก็คือว่าเป็นเรียลิตี้ครับซึ่งเรียลิตี้นี้ก็จะเป็นเรียลิตี้ที่
อา
อืม ไม่แน่ใจว่าบอกได้แค่ไหน แต่ว่าก็จะมีพวกเราทุกคนอยู่ในรายการ
อา
แล้วก็
ครับ
ร่วมกันค้นหาบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในรุ่นของเราอะไรเงี้ยครับซึ่ง
เออ เออ
บอกเลยว่ารางวัลที่ gen สามพวกเราจะได้จากการเข้าร่วมเรียลิตี้ครั้งนี้ก็คือเป็นรางวัลใหญ่มากที่ทุกคนก็คือ
อืม น่าจะอยากได้
อยากได้แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้กันเยอะมากๆ ซึ่งก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าแบบว่า ผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนตั้งใจมากแบบเราไปถ่ายทำกัน ก็ ก็
ไกลอยู่นะ <chuckles>
ก็ คือก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานเลย แล้วทำให้เราแบบสนิทกันขึ้นเยอะมาก
อา
มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากครับทุกคนไม่อยากจะพูดว่าทั้งหัวเราะสุขเศร้า
เออ หลั่งน้ำตาเออ <chuckles>
เหงาซึม น้ำตามาน้ำตาลืนนอยหรือว่า
เออ
happy มีความสุขเกิดขึ้นหมดเลยก็อยากให้ติดตามดูครับ
เออ จะได้เห็นแบบทุก ๆ คน Gen ใหม่มากขึ้น ใกล้ชิดมากขึ้น
ใกล้ชิดมากขึ้นแน่นอน
เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือแต่ละตอนแต่ละ อี พี อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีแค่พวกเราด้วยก็จะมีแบบพี่ๆรุ่นใหญ่ในวงการแบบ
อืม อา อา
ขยับขยายมาเป็น guest ในแต่ละ
เออ
อี พี ไปแล้ว ซึ่งรู้สึกว่า
เออ
เราเองก็ยังว้าวเลยว่าแบบรายการคือเซอร์ไพรส์มาก
<laughs>
คิดว่าคนดูถ้าได้เห็นว่าแบบ
เออ
guest ที่มาแต่ละ week เป็นใครก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์ว่างั้น
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่แน่นอนคือไม่ไม่ได้แบบธรรมดาเลย
เออ อันนี้ จะให้เห็นกันเมื่อช่วงเดือนไหนยังไงครับ?
อ่าเดี๋ยวตอนแรกนะครับก็จะมาให้ได้ดูกันภายในเดือนธันวานี้แหละครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับว่าวัน
อืม
วันที่เราจะ on วันแรกหรือว่า อี พีแรกเนี่ยจะเป็นตอนไหนแล้วก็
อืม อืม
ไม่ไม่ได้สนุกแค่ตอนแรกแน่นอน แบบยิ่งหลังๆ ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเองก็ฝากติดตามตลอดทั้งเรียลิตี้ของ Gen สาม DOMUNDI ด้วยครับ
เออ อะ เรื่องการเรียนเป็นไงบ้างลูก
เรื่องการเรียนเนาะ
เออ
ก็ถือว่าเป็น timing ที่ดีแล้วกันเพราะว่าน้ำปิงเพิ่งเรียนจบจากนิเทศจุฬานะคะเพิ่งรับปริญญาไปเลยเป็นแบบ
อา อืม เออ
บัณฑิตป้ายแดงมากๆ
ไม่ได้ไปเรียนสด ๆเออ
ก็รู้สึกว่าโอเคโล่งไปหนึ่งอย่าง เพราะว่าเราไม่จะได้ไม่ต้องแบบว่า
อืม
โฟกัสหลายอย่างเนาะเพราะว่าเราก็รักเรียนแล้วเราก็รักทำงานด้วยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือแบบมาโฟกัสเรื่องของแบบการทำงานการเวิร์กช็อปการทำซีรีส์เรื่องนี้ให้ดีหรือว่าเรียลิตี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับก็แบบ
อืม เออๆ อืม เออ ๆ อย่างที่เรียนมามันตรงกับสายที่เราทำไหม?
ตรง
เออ
ตรงมากๆ คือน้ำปิงเองก็อาจจะเป็นเป็นข้อได้เปรียบบางอย่างเนาะของน้ำปิงที่น้ำปิงเรียนนิเทศมาแบบก็อาจจะรู้ว่าแต่ละอย่างมันมี
เออ อืม เออ
process ยังไง หรือว่าเราอาจจะต้องทำยังไงการถ่ายทำอะไรอย่างงี้เพราะน้ำปิงก็เคยออกกองเคยเป็นคนที่ทำเบื้องหลังมาก่อน
เออ อา
ก็พอจะรู้บ้าง
อืม
ซึ่งก็
อืม
ก็ช่วยให้เราทำงานในวงการนี้ได้ง่ายขึ้นนะ แต่มันก็ยังไม่ง่ายนะครับ
เออ
หมายถึงว่าแต่มันก็เป็นเหมือนแบบ
เออ รู้จังหวะเนาะ
first aid ให้เราแบบได้ป้องกันตัวเองได้แบบ
เออ อืม
รู้ว่าอ่ะอ่ะอย่างนี้ดีไหมหรืออย่างนี้ดีไหมอะไรครับก็ก็เป็นข้อดี
อืม ที่บ้านแอบจะแบบ เฮ้ย อยากเรียนต่อไหมลูก อะไรอย่างงี้ มีไหม?
จริง ๆ ที่บ้านเนี่ยแล้วแต่เราเลยคือคุณพ่อคุณแม่แบบเห็นเราแบบชอบทำงานเข้าวงการอะไรเงี้ยก็เขาก็ให้อิสระเราเต็มที่ไม่ได้กดดันเรื่องการเรียนแต่ว่าเขาก็บอกแหละว่าอ่ะเรียนต่อไหมหรือถ้าอยากเรียนก็เรียนนะอะไรเงี้ยซึ่งเราก็
อา อืม เออ อืม
happy มากเพราะว่าที่บ้านก็คือไม่ได้แบบกดดันเราเลยว่าแบบต้องต้องดังต้องทำเงินต้องอะไรคือก็ปล่อยให้เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่า
อืม อืม ๆ
passion อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออโล่งๆทำไปด้วยความแบบความสนุกอะไรเงี้ยครับ
เออ อย่างเราเองมี แพลน ว่าจะแบบขอต่อไหม อะไรอย่างงี้ไหม หรือยังไง หรือยัง
เฮ้ยก็
ยังแบบเว้นไว้ก่อน
จริงๆ แอบอยากเว้นไว้ก่อน เพราะรู้สึกว่าอยากเข้ามาแบบทำตรงนี้ให้เต็มที่จริงๆน้ำมิงรู้สึกว่าเรื่องของการเรียนมันจริงๆมันเรียนได้ตลอดทั้งชีวิตอยู่แล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าวันวันหนึ่งเราโอเคเราทำตรงนี้จนเรารู้สึกว่ามันถึงจุดที่เราค่อนข้างโอเคแล้ว
อืม อืม อา อืม
นี่ก็อยากกลับไปเรียนนะอยากกลับไปเรียนทางด้านแบบพวกจิตวิทยาหรือว่าเรียนพวกแบบสายนิเทศศาสตร์ที่เป็นเรื่องของแบบศาสตร์
เออ อา
acting ที่เป็นแบบลึกขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะช่วยให้เราได้แบบเอากลับมาใช้ตอนทำงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม อา จะมีเป็นครูน้ำปิง
เฮ้ยหรือเปล่าหรือในอนาคตตอนที่เราแบบเอ่อสูงอายุขึ้นแล้วอาจจะเป็นแบบสอนการแสดงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เอ๊ย <chuckles> โอ้โฮ อาอา